ที่เอาไปลง
อ๋อดราม่าที่ว่ามวยเต้นห้ายกเหรอ
ที่ว่า มวยเต้นห้ายก
โอ้ยไม่อันนั้นดราม่าก็
ไม่ไม่ไอในส่วนตัวผม
ครับผม
ในส่วนตัวผมเป็นนักมวยเหมือนกันนะผมก็ผม
ครับ
ร่างกายปึ๊กมากเลย
ผมผมก็เรื่องนักมวยผมเคยเคยต่อยมาขนาดนี้แล้วผมก็ไม่อยากให้หักค่าตัวนักมวยหรอกหรือยังไงใช่ไหมการที่เป็นนักมวยกว่าจะได้เงินแต่ถามว่ากรณีที่เต้นที่เขาถามผม
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่าถ้ายกห้าอย่ามาเขี่ยขากันนิดหน่อยแล้วก็มาเต้นเลย
ครับ
ประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไร
ก็ก็ก็คือพี่หลองในฐานะนักมวยเก่า
นักมวยเก่านัก
ที่เคยชกช่องเจ็ดมาก่อน
ครับที่เคยชกช่องเจ็ด
ครับผม
ไม่นักมวยเก่านักปัจจุบันครับผม
เอาเอาแล้วเอายังยังต่อยอยู่ก็ในมุมมองของพี่หลองก็คือความคิดเห็นส่วนส่วนตัวเนาะพี่หลองเนาะ
ส่วนตัวส่วนตัวคือว่าไอ้เรื่อง
ใช่ใช่ครับ
ไอ้เรื่องหักค่าตัวเรื่องหักค่าตัวนี่
คือเราไม่ให้ไม่อยากให้หักอยู่แล้ว
ผมผมผมไม่ขอรับรู้แล้วก็ผมเป็นตัวนักมวยนี่เป็นตัวนักมวยส่วนตัวผมนะ
ครับ ครับ
เราก็ไม่อยากโดนหักแต่ถามว่าถ้าถ้ากรณีที่เขี่ยขาไปแม่งปุ๊บเขี่ยกันไปเขี่ยมาแล้วออกมาเต้น
อันนั้นมันก็
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มันมันก็ไม่สมควรสมัยผมผมผมนี่ยกห้านี่ถือว่าผมยังอัดอยู่นะครับจะมาเต้นแค่ประมาณสามสิบวิอย่างมากหรือว่าสิบกว่าวิไม่ค่อยมี
ไม่ ไม่มีเนาะ ไม่มีเนาะพี่หลองเนาะ
ครับ
หมายถึงปล่อยตัวยกห้าแล้วมาเต้นที่ชื่อที่ชื่อไม่มี
ทุกวันนี้ไม่ไม่ว่าแต่ช่องไหนบางบางช่องบางวิธีครับแม่งปุ๊บเขี่ยขากันไปมองพี่เลี้ยงก็วนแล้วเต้นฟ้อนครับฟ้อนฟ้อน
เออเจ็บเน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 ็บ
บางคนก็ฟ้อนอย่างนี้เลย
เน็บเน็บ
คิดว่าใครฟ้อนสวยก็มีซิกคะแนนซิกโน่นซิกนี่ตัวบนตัวล่างให้กันจากมุมน้ำเงินไปต่อแดงไปต่อสองหนึ่งสามหนึ่งเล่นแดงไปเล่นแดงไปอะไรประมาณนี้ครับ
จังหวะไม่ผมผมพูดตรงเลยจังหวะที่เต้นเนี่ยมันก็มีมีจังหวะให้แบบ
มี
ไม่ไม่แบบไม่ใสสะอาดอะเนาะ
ไม่ไม่ ไม่ใส่ศาสตร์ไม่ใส่ศาสตร์ครับมีตัวบนตัวล่างมีการให้ซิกให้ซึกมีการ
เออใช่ครับ เนี่ย ใช่ใช่ครับ
เรื่องราคามวยนี่แหละครับกรณีแบบ
ครับ อันอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากรรมการนะ
ไม่ได้ว่ากรรมการแต่ให้
แต่เราคือตามพูดตามตามที่มันเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยมวยไทยที่มันไม่
ทุกวันนี้จากเป็นจากเข้าน้ำอยู่ดีๆครับผมเข้าน้ำอยู่ดีสมมติว่าน้ำเงินต่อสองหนึ่ง เข้าน้ำอยู่ดีสักพักแดงต่อสองหนึ่งสามหนึ่งอะไรแบบนี้เลยผมก็งง
ครับ
จากสองหนึ่งสามหนึ่งแม่งกลายเป็นแปดหนึ่งสิบหนึ่งมันเป็นอย่างนี้
แล้ว
แล้วชูแดงจริง
ใช่แล้วแล้วมันไหลไปได้ยังไงอะถ้ากรรมการไม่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 นั่นเนาะ
ๆก็ใช่ไงครับผม ถ้าไม่มีให้ซิกให้ตัวบนตัวล่างให้หลายๆอย่างผมหมดมาเยอะแล้วกับมวยผมหมดไม่รู้ว่ากี่ล้านแล้วผมพูดจริง
อืม
ไอ้เรื่องหักค่าค่าตัวนักมวยนี่ส่วนตัวผมเป็นนักมวยเหมือนกันบางคนลามามาบอกว่าไอ้ร้องมึง มึงไม่ได้ต่อยมวยมึงก็ไปว่ารุ่นน้องมึงไปอยากให้เขาหักค่าตัวส่วนตัวผมไม่เคยคิดว่าอยากให้หักค่าตัวนักมวยเลย
ครับผม
นักมวยกว่าจะลดน้ำหนักได้กว่าจะได้ชกกูไอ้ผม ผมนี่แม่งก็ต่อยมวยมาจนสามสิบปีแล้ว
ครับ
ผมรู้การทำน้ำหนักการอะไรกว่าจะได้เงินคือเขาถามผมว่าการที่กระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมานี่แหละ ครับคือแบบว่า
ก็คือจังหวะเต้นเฉยๆเนาะ
เต้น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 เฉยๆเต้นเฉยๆ
จังหวะเต้นเฉยๆใช่ครับ
บางทีทุกวันนี้ไม่ว่าแต่ช่องไหนไม่ว่าแต่เวทีไหน
เรา ไอเรื่องหาค่าตัวคือเราไม่รู้หรอก
ไม่ว่าแต่หักไม่ว่าแต่เวทีไหนก็แล้วแต่เคลียร์ครับแม่งปุ๊บเคลียร์ขากันไปเคลียร์ขากันมาเคลียร์ขากันไปเคลียร์มาแล้วก็ ให้ซิกไปให้ซิกมา ชนะเลยอะไรแบบ
ชนะเลย
กูก็เล่นไม่เหมือนเดิมมวยโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่หลองครับ อ่ะพงศิริอ่ะถามพงศิริหน่อยแล้วมวยเต้นเต้นยกห้านี่เรามีความเห็นว่าไงบ้างพงศิริอ่ะ
ครับพี่ เต้นยกห้าก็คือคนที่ ชนะใช่ไหม
ไม่จังหวะต่างคนต่างเต้นเหลือเวลาแบบอ่าอ่า
พี่ฟังผมนะ ห้ายกมันคือมวยการพนัน
อืม
ถามนะครับว่า นักมวยมันก็ไม่อยากเต้นหรอกแต่คนอยากเต้นคือใครพี่เลี้ยง
ทีมงานเนาะ
ทีมงานคนเล่น
ใช่อืมคนเล่น
เฮ้ยไม่เคยพอเราเข้าไปโดนปุ๊บลงมาเราโดนด่า
นักมวยมันก็อยากนักมวยเขาก็
ไม่ไอเรื่องเขี่ยขาพูดถึงไอ้ยกห้าปุ๊บไอ้ยกห้าแป้งปุ๊บเขี่ยกันไปเขี่ยกันมาเต้นแรง
ไม่ใช่พี่พี่ฟังผมอ่ะ ใช่
แรงแรงแรง
ฟังฟังฟังนะครับเหตุการณ์นะพี่
ทุกวันนี้ยกห้ามันเต้นเกินไง
มันผิดที่อยู่คนเต้นไม่เต้นอยู่ที่คน คนสอนกับคนเล่น ตรงมุมจริงไหม
นักมวย
อ่ะถามหน่อย เฮ้ยมึงเข้ามาเขาพูดเข้าไปโดนเตะแพ้ขึ้นมาเนี่ยลงมาเป็นไง
โดนด่า
โดนด่าไอ้เหี้ยกูบอกไอ้พลอยสัตว์ปากปาก
<laughs>
คนเสียเงินพี่จริงไหม
เออ
ไม่ฟัง
ก็ก็ว่าไม่ฟังทีมงานไม่ฟังที่เลี้ยงเนาะ
แล้วพวกคนอ่ะ ถ้ามึงเอาฉีดไปแสนหนึ่งคนเราทำได้เอ้ยพอพอพอใครกล้าเข้าอ่ะพี่นะเราเราอยากได้ได้เงินใช่ไหม
เออ
ใช่ป่ะคนเดินเข้าไปป้าโดนมาเนี่ย
เออใช่ ใช่
ใช่ป่ะมันมวยห้ายกมันคือมวยกำนั้นไม่ใช่มวย
ใช่
entertain เหมือนสามยกใช่ป่ะ
อืม
สามยกไม่มีมวยกำนั้นอ่ะมันแลกกันอ่ะ แต่ว่าห้ายกมันคือมวยกำนั้น
แค่อะไรมันแค่
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยผมฟังมาตั้งนานเลยเนี่ย
กูไม่รู้เรื่องกับมึงเลยเนี่ย สรุปว่าสรุป
อ่ะสรุปสรุป
สรุป
เต้นแต่
เต้นได้
เต้นได้เหมือนเดิม เออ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 
เต้นได้